สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ เป็น ECO CAR นะครับ ปี 2013 นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ 1.2 ออโต้ มือเดียวป้ายแดงครับ สภาพสวยๆเลย ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ 219,000 บาทนะครับ เป็นเงินสด จะผ่อนก็ตกเดือนละประมาณ 4,000 นะครับ สภาพสวยๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครเครดิตดีฟรีดาวน์รอรับรถได้เลยครับ ไปดูรถทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วโดยประมาณนะครับ 120,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานคล่องๆ ประหยัดน้ำมันใช้ง่ายครับ เดินทางใกล้ไกลพออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกและคนในครอบครัวได้นะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพภายในนะครับก็ถือว่าดีงามครับ มือเดียวป้ายแดง ปี 2013 นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ซื้อรถมือเดียวป้ายแดงก็พอจะอุ่นใจเบาใจครับ ถ้าใครไม่มั่นใจจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็ค หรือจะพาไปเช็คที่ศูนย์ก็ง่ายครับ ดูรถทดลองขับได้เลย สภาพสวยๆนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์รอรับรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิ่งไปเพียง 120,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถ ECO CAR นะครับ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ ถ้าเน้นหารถใช้งานประหยัดแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนคลับของมิลาดขับนะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลและอะไรที่ถูกๆอยู่ที่ไหนนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นรถปีใหม่อยู่ครับ ใช้งานก็น้อยนะครับ ก็พอจะเบาใจและอุ่นใจได้ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมบวกกับความเข้าใจ เราทางมือสองก็ต้องเน้นหาเรียนรู้แล้วก็จะได้เตรียมความพร้อมนะครับ ใช้รถมือสองประมาณนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าเราคัดรถมือเดียวป้ายแดงก็เบาใจอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รับประกันโครงสร้างอยู่แล้วครับ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางแบบนี้ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมแล้วครับ ใครเครดิตดีรอรับรถได้เลย สวยๆครับ หาไว้ใช้งานชอบหรือไม่ชอบถูกใจหรือเปล่านะครับ ไปดูรถทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ใครจะสดก็เจรจาต่อรองกันนะครับ ไปดูรถก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับรถมือสองนะครับ เน้นคัดสภาพมาฝากนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าถ้าชอบโทรเลย